ซีรี่ส์ The Idol ที่เจนนี่BLACKPINK ร่วมแสดงถูกวิจารณ์ ซีรี่ส์ The Idol ได้รับความสนใจในฐานะที่เป็นโปรเจกต์ด้านการแสดงของเจนนี่BLACKPINK ได้เปิดตัวครั้งแรกที่เทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ในประเทศฝรั่งเศสและถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก The Idol เป็นเรื่องเกี่ยวกับด้านมืดของวงการเพลงและโปรดิวเซอร์ และนำแสดงโดยเดอะวีเคนด์ร่วมกับลิลลี่โรสเดปป์ ทรอยซีวาน เจนนี่BLACKPINK และอื่นๆ ทันทีที่ถูกเชิญไปงานเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ก็ได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนทั่วโลก ซึ่งจากความคาดหวังก็กลายเป็นความผิดหวัง The Idol ได้คะแนนในเว็บไซต์ที่เรียกติดปากกันว่ามะเขือเน่าได้ต่ำถึง 9% มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่ามีฉากทางเพศโจ่งแจ้งมากไป เหมือนไม่จำเป็นสำหรับเรื่องราว แต่ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมาย ซีรี่ส์ The Idol จะเปิดตัวต่อสาธารณชนผ่าน HBO ในวันที่ 5 มิถุนายน 2023 นี้